ฝ่าวิกฤตชีวิต ของคนที่เกิด ในวันจันทร์ คนเราเนี่ยนะ มันมีจังหวะชีวิตที่ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา มีจังหวะชีวิตที่ มีความสุขสมหวังจังเลย มีความหวังมีความฝันมีความรัก มีความสุขสมบูรณ์ของลาภผลของรายได้ของความรู้สึกที่ว่าเรา เป็นตัวของตัวเองอย่างถึงที่สุดมีพลังมากที่สุด นะมีคนที่รักมีงานที่ดีมีเงินมีทองเหลือเก็บมีสินทรัพย์อะไรเยอะแยะมากมาย อันนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่ทุกคนพยายามตั้งใจทำอยู่ ในความเป็นจริงก็คือโลกมีสองด้าน เหมือนมีกลางวันกับกลางคืน พอมาถึงจังหวะชีวิต ที่เรา จะต้องเจอวิกฤตเนี่ย เราควรจะรู้ ว่าเมื่อไหร่ แล้วเราก็ควรจะรู้ด้วย ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ แล้วควรจะรู้อีกว่าเราจะแก้ยังไงไม่เป็นไรเจออาจารย์รอดแล้วอาจารย์จะค่อยๆพูดให้ฟัง ตอนที่เราเนี่ยนะ เข้ามาสู่ช่วงของ อายุ 27 28 29 30 4 ปีนี้ เป็นช่วงที่ อาจจะมีโอกาส ที่ไปลองผิดลองถูกแล้วก็ บ้างก็สำเร็จดีราบรื่นดีเนาะ แต่หลายต่อหลายคนที่เกิดวันจันทร์นะ เพลี่ยงพล้ำ เรียกว่าซึมยาวไปเลยก็มี27 28 29 30เพลี่ยงพล้ำหรือซึมยาวเรื่องอะไร หลักๆวันจันทร์นะ เคย เงินดีๆมันก็กลายเป็นว่าเงินมันฝืดเคืองขึ้นมา ถึงแม้ว่าวาสนาชีวิตของคนเกิดวันจันทร์เงินจะหมดจะหมดก็มีเข้ามานะ แต่มันก็ไม่ได้มากพอที่มันจะอยู่ในขั้นสุขสบายได้ไง มีปัญหาเรื่องของการ ขัดแย้งเรื่องความรักความสัมพันธ์คล้ายกับว่า พอ การเงินมันติดติดขัดขัดใช่ไหม ความรักความสัมพันธ์มันก็ เหมือนกับ ไม่ได้เป็นใจอะ อารมณ์ไม่ค่อยดี <laughs> บางทีก็ มีการขัดแย้งกันเพราะว่าเรื่องเงินทองก็มี แล้วก็มักจะโดน สถานการณ์หรือบุคคลเนี่ย บีบบังคับ ให้เราต้องทำ ต้องพูดต้องเป็นในสิ่งที่ไม่อยากทำไม่อยากพูดไม่อยากเป็น ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันถือเป็นบทเรียนบทแรกๆ พอเข้าไปสู่ช่วง วิกฤตอีกรอบหนึ่งนะใครที่เกิดวันจันทร์นะ35 36 37 38 4 ปีนี้เป็น4 ปีที่ เริ่มเข้มข้นขึ้นมาแม้นจะมีประสบการณ์ชีวิตบ้างนะ แต่เอ๊ะทำไมเราถึงพลาดอีกได้ บางทีก็พลาดเรื่อง ความรักความไว้ใจกับคนที่เรารัก มันก็มีสองอย่างคนที่เรารัก ไว้ใจเรื่องหัวใจก็ ปรากฏใจเขาไม่อยู่กับเราฮะ ไว้ใจคนเรื่องเงินทองเฮ้ยปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะ ซื่อสัตย์เหมือนที่เรา คิดว่าเขาเป็น ดังนั้นซึมยาว4 ปีนะ35 36 37 38เป็นช่วงอายุที่เรา ถ้าฟังอาจารย์อยู่แล้วอายุยังไม่ถึงก็เก็บหอมรอมริบเอาไว้รอช่วงนั้น ถ้าถึงแล้วเราก็ มาระวังในรอบ ถัดไปที่มันจะ มีโอกาสวนกลับมาได้อีกก็คือ ช่วงอายุ43 44 45 46อันนี้คือช่วงซึมยาวของคนเกิดวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะ ใครที่ผ่านพ้นไปได้เนี่ยอาจารย์ต้อง ถือว่า ชื่นชมเก่งให้กำลังใจเลยนะ แต่44 45 46 47เนี่ย โทษตั้งแต่43 44 45 46 4 ปีนี้จำไว้นะ43ถึง46จำไว้เลย มันจะเป็นช่วงที่เราอะ ประมาทพลาดพลั้งเรื่องของเงินเงินทองทองอีกรอบหนึ่ง ใจอ่อนเนี่ย ใครบีบน้ำตาอยากได้อะไรก็ให้เขาไปใช่ไหมไม่เอานะ เราต้องคิดนะว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมา มันเคยมีบทเรียนแบบนี้แล้วใช่ไหม ถ้าเคยมีแล้วก็อย่าไปพลาดพลั้งอีกถูกต้องไหมคนเรามันต้อง <laughs> เจ็บแล้วต้องจำนะถูกต้องป่ะ แต่ถ้าสมมติไม่จำล่ะ อ๋อเราพอมีเงินมีทอง แล้วก็ช่วยเขาไปตามอัธยาศัยไมตรีของเรานั่นแหละอาจารย์เข้าใจคนวันจันทร์เรื่องธรรมดา เราก็จะไปเจออีกครั้งหนึ่งช่วง51 52 53 54ไอ้ช่วงนี้เนี่ยเราต้องมองว่าอายุมันก็เริ่มมากแล้วใช่ไหม ไม่ใช่เริ่มมากหรอก มากแล้วล่ะ <laughs> กลางคนแล้วนะ51 52 53 54คนนะ ที่เข้ามาใกล้นะ ทำให้ไว้ใจนะ ไม่น่าไว้ใจ <laughs> คนนะ ที่มาดราม่านะ น่าสงสารนะไม่น่าสงสาร เอาตัวให้รอดก่อน เก็บเงินเก็บทองไว้ก่อนจะถึง4ช่วงที่อาจารย์พูดอ่ะถ้าใครที่ยังอายุน้อยอยู่ฟังอาจารย์เนี่ย ก็ระวัง27 28 29 30ใครโตขึ้นมาหน่อย ระวัง35 36 37 38คือเก็บเงินเอาไว้ก่อนถึงช่วงนั้นก่อนที่มันจะฝืดเคืองใครผ่านมาแล้วก็ระวัง43 44 45 46ยิ่งถ้าใครอ่ะมาอยู่ในรอบท้ายๆที่จะเจอวิกฤตของชีวิตเนี่ยคือ51 52 53 54เนี่ย ก็ยิ่งต้องเก็บเงิน ก่อนที่จะไปถึงรอบนั้น เรานึกถึงแบบเหมือนโควิดเข้าอีกรอบนึงแต่มาเป็นโควิดที่เข้ามาในชีวิตเราคนเดียว เวลาที่เราเจออาจารย์เนี่ย ไม่ต้องห่วงนะอาจารย์บอกให้เลยว่าอาจารย์ไม่ได้แค่บอกจังหวะชีวิต แต่อาจารย์บอกว่าเรารอดแล้วไม่ต้องห่วง พระราหูที่อยู่ข้างหลังอาจารย์เนี่ยเป็นเทพที่กุมลัคนาอาจารย์ความหมายคือท่านเนี่ยจะส่งผลส่งพลังและให้พร เวลาที่อาจารย์ให้พรลูกศิษย์อาจารย์ที่อาจารย์ปลุกเสกวัตถุมงคลที่ใช้ให้พวกเราแก้วิกฤต แล้วก็ฝ่าฟันวิกฤตไปได้ วันนี้เจอกับอาจารย์นะรับบูชาไปครบชุด เพื่อผ่านไปให้ได้ตลอดชีวิตเลยนะ เราทำแบบนี้จะมีทั้งหมด3ชิ้นนะชุดนี้นะ ผ้าเป็นลักษณะของแผ่นยัน แผ่นยันพระราหูเป็นแผ่นโลหะที่อาจารย์แนะนำให้เราเอาใส่เอาไว้ หลังโทรศัพท์แบบนี้นะ ให้พกติดตัวไว้ตลอดเวลา ไว้ใกล้ตัวตลอดเวลานะ เพื่ออะไรเพื่อให้พระราหูท่านส่งผลส่งพลังเวลาเราใจฐานจิตจะได้ รวดเร็วทันใจอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลา อันดับที่2กระเป๋าสตางค์หรือที่ที่เราเก็บเงินเก็บทองเนี่ย ให้อะไรเอาผ้ายันพระราหูที่เป็น พระราหูที่เน้นเรื่องของการเรียกเงินเรียกทองเข้ามา ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์แบบนี้ ใส่เอาไว้เลยที่ไหนมีเงินที่ไหนเป็นที่เก็บเงินที่ไหนเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เราเก็บทรัพย์สมบัติอะเอาผ้ายัน พระราหูสีเหลืองๆเนี่ย ใส่เอาไว้ อนุญาตให้คนที่ชอบเสี่ยงโชค ฟังสิ่งที่อาจารย์จะบอก ต่อไปนี้ เวลาจะเสี่ยงโชคเราอาจจะไปมี สิ่งที่เรา อยากได้เป็นรางวัลจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยเนาะ เอามานะ แล้วผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์ผืนนี้ ให้เราเนี่ย เอาพับ เหมือนเป็นลักษณะของการหนีบเอารางวัลเนี่ยเข้าไว้ โดยใช้แผ่นยันเป็นใช้ผ้ายันพระราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้แหละ หนีบเอาไว้แบบนี้ เอาไว้จนกว่าจะถึงเวลาที่รางวัลออกอย่าเอาออก จะเอาวางไว้ที่เก็บเงินวางในกระเป๋าสตางค์แต่ว่า เอาผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์เนี่ย ที่ปลุกเสกมาเพื่อให้เรียกทรัพย์จากการเสี่ยงโชคโดยตรงหนีบเอาไว้ ทั้ง3ชิ้นนี้เนี่ย พอเราได้ครอบครองครบถ้วนน่ะ เราก็จะได้รับพลังจากพระราหู ในการที่จะเรียกทรัพย์เข้ามา เพื่อฝ่าฟันวิกฤตในทุกๆช่วงที่อาจารย์พูดไป จะต้องการอะไรอีกถ้าหากว่าเรา มีความสุขความสำเร็จทางด้านการเงินแล้ว การขอพรพระราหูเป็นการพลิกดวงกลับดวง ให้วิกฤตของเรามันเป็นโอกาส ที่เรา จะได้เงินได้ทองจะพลิกชีวิตขึ้นมา ขอให้ผู้มีจิตศรัทธาทุกคนรู้ช่วงวัยแล้วก็ได้รับความสุขความสำเร็จอธิษฐานจิตกับพระราหู มีชุดพระราหูที่อยู่ไว้ใกล้ตัวนั่นคือหลักประกันความปลอดภัย ในร่างกายชีวิตทรัพย์สินของเราแล้ว สิ่งที่เรากลัวนะเราอาจจะต้องเจอแหละแต่เราจะฝ่าฟันไปได้เสมออาจารย์ปลุกเสก ต่อหน้าพระราหูและให้พรพวกเราในทุกๆวัน จงจำไว้ว่าวันหนึ่งจะเป็นวันที่เราได้พลิกชีวิต ได้ไปต่อ แล้วก็ได้นึกถึง